บทที่ 7443 หลังจากสันโดษยาวนานกว่า 10 วันในที่สุดเย่เฉินก็ออกมาจากวิลล่าบ่อน้ำพุร้อนกลางภูเขา 10 กว่าวันนั้นสำหรับเขาแล้วเหมือนคืนอันยาวนานที่ไร้การหลับไหล เพราะตลอดเวลาหัวใจของเขาไม่เคยสงบ ในความคิดของเขามีแต่เซียวซูหลันอยู่เต็มไปหมด จนไม่อาจตั้งสมาธิฝึกฝนได้อย่างแท้จริง ขณะนั้นเองเป็นช่วงปลายเดือนมีนาคม ตามปฏิทินสากล ตรงกับปลายเดือน2ตามจันทรคติ ฤดูใบไม้ผลิได้หวนคืนมายังจินหลิงอีกครั้ง ดอกไม้เริ่มบานลมอุ่นพัดแผ่วชื่นใจ ใกล้ถึงเทศกาลเชงเม้งเข้าไปทุกที ตระกูลเย่ก็เริ่มเตรียมการสำหรับพิธีเซ่นไหว้บรรพชนประจำปี แต่ครานี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคำสั่งของเย่เฉินเพียงผู้เดียว ท่านเฒ่าเย่จงฉวนในฐานะผู้อาวุโสได้ส่งข้อความและวีแชทมาหาเย่เฉินหลายครั้ง ถามถึงแนวทางของพิธีในปีนี้จะจัดใหญ่หรือไม่ จะเชิญสาขาย่อยมาร่วมด้วยหรือเปล่า ทว่าไม่ว่าท่านเฒ่าจะส่งข้อความกี่ครั้ง เย่เฉินก็ยังไม่ตอบ สุดท้ายเย่จงฉวนต้องทิ้งข้อความไว้ว่า หากหลานยังไม่ตอบฉันจะรับหน้าที่จัดพิธีแทนเอง แต่สำหรับเย่เฉินแล้วสิ่งที่เขาคิดก่อนอื่นคือพิธีนี้จำเป็นต้องยิ่งใหญ่จริงหรือ การเซ่นไหว้บรรพบุรุษและพ่อแม่เป็นสิ่งที่ลูกหลานควรทำอย่างยิ่ง แต่ไม่จำเป็นต้องจัดให้ฟุ่มเฟือยหรือโอ่อ่าเกินเหตุ เขาคิดได้เพียงเท่านี้การเซ่นไหว้ต้องมีแต่พิธีใหญ่โตนั้นไม่จำเป็น ยิ่งไปกว่านั้นเขารู้สึกว่าช่วงนี้จิตใจของตนเองตกต่ำเหมือนคนหมดเรี่ยวแรงขาดแรงผลักดันในสภาพเช่นนี้จะให้ลุกขึ้นจัดงานใหญ่ย่อมไม่สมควรนัก ดังนั้นเย่เฉินจึงตัดสินใจปีนี้ พิธีเชงเม้งของตระกูลเย่จะทำอย่างเรียบง่ายที่สุด ไม่ต้องอวดโอ้ไม่ต้องสิ้นเปลือง และจะไม่อนุญาตให้สาขาย่อยเข้าร่วม มีเพียงสายตรงของตระกูลเย่เท่านั้น ที่จะขึ้นไปเซ่นไหว้อย่างสงบณเขาเย่หลิงซาน อีกฟากหนึ่งท่านเฒ่าเย่จงฉวนที่กำลังวุ่นจัดงานอยู่นั้น ได้รับข่าวกระทันหันจากเย่เฉินว่าทุกอย่างให้ยกเลิก ท่านเฒ่าถึงกับอึ้งไปครู่ใหญ่ อายุที่มากขึ้นทำให้ยิ่งให้ความสำคัญกับพิธีกรรมเช่นนี้ เพราะยิ่งใกล้ปลายทางของชีวิตก็ยิ่งรู้ว่าทุกสิ่งล้วนวนกลับสู่จุดเดิม เขาอยากให้ลูกหลานทำด้วยใจศรัทธา เหมือนที่เขาเคารพบรรพชนในวันนี้ หวังว่าในวันหนึ่งเมื่อตนจากไปแล้ว ลูกหลานจะระลึกถึงด้วยความเคารพเช่นเดียวกัน แต่เมื่อเย่เฉินตัดสินใจ เช่นนั้น เขาก็ไม่กล้าขัดข่มความไม่เต็มใจไว้ในใจ แล้วสั่งยุติทุกการเตรียมการ ณเวลานั้นเย่เฉินยืนอยู่บนสันเขามองลงไปยังทิวทัศน์อันกว้างใหญ่สุดสายตา สายลมพัดแรง แต่ใจกลับว่างเปล่า เขาไม่รู้เลยว่าควรจะไปที่ไหนหรือควรจะทำสิ่งใดต่อ กลับบ้าน ณเวลานั้นเย่เฉินยืนอยู่บนสันเขามองลงไปยังทิวทัศน์อันกว้างใหญ่สุดสายตา สายลมพัดแรง แต่ใจกลับว่างเปล่า เขาไม่รู้เลยว่าควรจะไปที่ไหนหรือควรจะทำสิ่งใดต่อ กลับบ้าน ไม่อยากเลย เพราะบ้านมันไม่ใช่ บ้าน อีกต่อไป ไปที่อื่น ยิ่งไม่มีแรงใจแม้แต่จะคิด จะกลับไปสันโดษอีกหรือ นั่นก็ไร้ประโยชน์ คนที่มีใจว้าวุ่นย่อมฝึกไม่ได้ เหมือนคนเป็นโรคนอนไม่หลับต่อให้นอนอยู่ทั้งคืนก็ไม่อาจหลับได้สักนาที เย่เฉินถอนหายใจยาวก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาหลี่หยาหลิน เพื่อสอบถามความคืบหน้าในการสืบสวน ปลายสายรายงานด้วยน้ำเสียงระมัดระวัง คุณเย่ครับ ช่วงนี้เราตามรอยรถที่เกี่ยวข้องอยู่ แต่ทุกคันมีการปกปิดเส้นทางไว้อย่างแนบเนียนมาก ต่อให้ใช้วิธีตัดตัวเลือกขั้นต้น ก็ยังยากจะระบุได้แน่ชัดในตอนนี้ อย่างเร็วที่สุดเราคงต้องใช้เวลาราว2 เดือน เพื่อคัดกรองรอบแรกให้ได้สัก 60% ก่อน จากนั้นจึงค่อยไล่ตรวจสอบที่เหลือในรอบ2ครับ เย่เฉินฟังแล้วถึงกับรู้สึกชาไปทั้งศีรษะ 2 เดือนเพียงเพื่อคัดกรองรอบแรก หากต้องตรวจซ้ำหลายรอบเช่นนี้ เวลาก็จะกินไปเป็นปีโดยไม่รู้ตัว แต่เขาไม่ใช่คนไร้เหตุผล เขารู้ดีว่าในโลกแห่งการสืบสวนคดี ไม่มีสิ่งใดง่ายดายคดีที่คลี่คลายได้รวดเร็ว มักเป็นเพราะคนร้ายโง่เง่าทำพลาด แต่สำหรับคนที่มีสติปัญญาหรือเป็นกลุ่มที่วางแผนมาดี การสืบคดีอาจกินเวลานานนับปี เพราะการคลี่คลายคดีไม่เคยเป็นเรื่องง่ายเลย บทที่ 7444 คำชวนจากหญิงสาวแดนอาทิตย์อุทัย เย่เฉินอยากจะส่งข้อความไปถามหลินหวานเอ๋ออีกสักครั้ง นักแต่เมื่อคิดได้ว่าหล่อนคือหญิงสาวผู้ผ่านพ้นโลกที่ผันผวนมากว่า 400 ปี เป็นหญิงที่ผ่านร้อนผ่านหนาวเกิน ใครในยุคนี้เขาเองถึงแม้จะไม่ธรรมดา แต่ก็ยังเป็นเพียงชายหนุ่มคนหนึ่ง จะมัวรบกวนเธอเพราะเรื่องรักรักใคร่ใคร่แบบนี้ก็คงไม่สมควรนัก ไม่เพียงทำให้นางรำคาญ แต่ยังดูเหมือนเขาไม่อาจวางตัวให้สง่างามในฐานะบุรุษได้อีกด้วย ช่วงเวลาสันโดษที่ผ่านมา เพื่อนฝูงที่รู้ข่าวต่างก็ให้เกียรติ ไม่มีใครกล้ารบกวน แต่มีเพียงนานาโกะที่อดไม่ได้ทิ้งข้อความสั้นๆไว้ให้เขา เฉินคุงหากท่านออกจากการสันโดษแล้วรบกวนแจ้งให้นานาโกะทราบด้วยนะคะ เย่เฉินจึงตอบกลับไปอย่างสุภาพ ผมเพิ่งออกจากการสันโดษเมื่อครู่นี้เอง ไม่นานข้อความตอบกลับจากนานาโกะก็มาทันที เฉินคุงถ้าเย็นนี้ยังไม่มีธุระอะไรมาทานข้าวด้วยกันไหมคะ ฉันเพิ่งนำเหล้าและวัตถุดิบดีๆกลับมาจากญี่ปุ่น โอโต้ซังก็บ่นอยู่ตลอดว่ารอวันที่เฉินคุงมีเวลาว่างจะได้ร่วมโต๊ะกันอีกครั้ง เย่เฉินคิดถึงนานาโกะแล้วใจก็อดรู้สึกซับซ้อนไม่ได้เธอพักอยู่ที่ทอมสันคอนโดเดียวกับที่เขาเคยอยู่กับเซียวสุหลัน เขาเองก็ไม่อยากกลับไปย้ำภาพอดีตอันปวดร้าวนั้นอีก จึงตั้งใจจะปฏิเสธ แต่ก่อนที่ข้อความปฏิเสธจะพิมพ์เสร็จ อีกข้อความจากนานาโกะก็เด้งขึ้นมาอย่างรวดเร็วอ๋อเกือบลืมบอกไปค่ะ เฉินคุงตอนนี้ฉันกับโอโดซังย้ายบ้านแล้ว เราอยู่ที่โครงการ ซานเหอเย่ฝั่งตะวันออกของภูเขาจื่อจินซานโอโดะซังยังพูดเลยว่าต้องเชิญเฉินคุงมาที่บ้านใหม่ให้ได้ นานาโกะอิโตะ หญิงสาวจากแดนอาทิตย์อุทัยผู้นี้ ถือว่าเป็นคนหัวไวที่สุดในรุ่นอายุของเธอก็ว่าได้ ตั้งแต่วันที่เธอไปเยี่ยมบ้านเย่เฉิน แล้วพบจดหมายลาจากของเซียวซูหลัน เธอก็รู้ทันทีว่าคฤหาสน์ทอมสันได้กลายเป็นแผลลึกในใจของชายคนนี้แล้ว ในอดีตเธอย้ายมาอยู่ที่นั่นเพียงเพราะอยากอยู่ใกล้เขา แต่ตอนนี้ที่แห่งนั้น ได้กลายเป็นสถานที่ซึ่งเย่เฉินไม่อาจทำใจเผชิญหน้าได้อีก ดังนั้นเพื่อไม่ให้เขาอึดอัดใจ เธอจึงตัดสินใจเด็ดขาดต้องย้ายออก เธอขอให้บิดาช่วยหาบ้านใหม่ในจินหลิงให้โดยเร็วที่สุด และต้องเป็นบ้านที่พร้อมอยู่ทันที บิดาของเธออิโตะทาเคฮิโกะนักธุรกิจระดับตำนานของญี่ปุ่น คิดไวทำไวได้ยินดังนั้นก็ไม่รีรอ แม้แต่น้อย รีบติดต่อเอเจนซี่อสังหาริมทรัพย์อันดับหนึ่งในจินหลิงให้หาบ้านหรูทั้งมือหนึ่งและมือสองหลายแห่งมาดู เพียงไม่กี่วันเขาก็ทุ่ม9 หลัก ซื้อคฤหาสน์หรูแบบบ้านเดี่ยวที่ซานเหอเย่บริเวณเชิงเขาจื่อจินซาน ทั้งสงบ มีรั้วรอบขอบชิด และเต็มไปด้วยบรรยากาศญี่ปุ่นที่อบอุ่น เมื่อเย่เฉินได้ยินข่าวว่าเธอย้ายบ้าน ก็อดแปลกใจไม่ได้ จึงถามออกไปตรงๆด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายว่า คุณกับคุณอิโตะทำไมอยู่ดีๆถึงย้ายบ้านล่ะ นานาโกะตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล โอโดซังบ่นมานานแล้วค่ะ ว่าอยู่คอนโดสูงๆ มันไม่สะดวกเท่าบ้านเดี่ยว เรื่องความเป็นส่วนตัวก็น้อยกว่ามาก เขาเลยอยากเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ฉันก็ห้ามไม่อยู่ก็เลยตามใจเขา คำพูดนี้ของเธอครึ่งจริงครึ่งเท็จ จริงคือบิดาของเธอไม่ชอบอยู่คอนโดสูงจริงๆ แต่ความคิดจะย้ายบ้านนั้นมาจากตัวเธอเองทั้งหมด ส่วนอิโตะทาเคฮิโกะก็เป็นคนประเภทลงมือไวพอรู้ว่าลูกสาวตัดสินใจแน่ก็ไม่ลังเลที่จะควักเงินซื้อทันที เย่เฉินเองก็ไม่ได้คิดลึกเขารู้ดีว่าอิโตะเป็นมหาเศรษฐีญี่ปุ่นตัวจริง เขาเคยไปเยี่ยมคฤหาสน์ที่เกียวโตมาแล้ว ใหญ่โตขนาดสามารถเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ได้เลยทีเดียว เมื่อคิดได้เช่นนั้น เขาก็เข้าใจทันทีว่าคนแบบนั้นคงไม่ชอบอยู่บนตึกสูงแน่ๆ พอได้ยินว่านานาโกะและบิดาย้ายมาอยู่ใกล้ภูเขาจือจินซาน แถมอีกฝ่ายยังเชิญให้ไปเยี่ยมเขาก็รู้สึกเหมือนมีที่ให้หลบความว่างเปล่าในใจได้ชั่วคราว ได้สิ เย่เฉินตอบกลับเรียบๆส่งที่อยู่มาให้ผมเถอะเดี๋ยวตอนเย็นผมจะแวะไป ดีจังเลยค่ะ นานาโกะพิมพ์กลับแทบจะทันทีเฉินคุงอย่ามาช้านะคะ โอโดซังอยากคุยกับคุณมากเลย ได้ครับ เย่เฉินตอบอย่างสั้นๆ แต่ในใจกลับรู้สึกอุ่นแปลกๆ อีกสักพักผมจะไปถึง